บุญตงกี่กับข้าวมันไก่ไห่หนาน หากพูดถึงร้านข้าวมันไก่ชื่อดังระดับภัตตาคารที่ได้รับความนิยมในเมืองไทย คงจะต้องมีชื่อ ร้านข้าวมันไก่บุญตงกี่จากสิงคโปร์และร้านข้าวมันไก่ไห่หนานจากจีน ซึ่งทั้งสองแบรนด์มีจุดเด่นและเอกลักษณ์ที่คล้ายคลึงกัน โดยเฉพาะรูปแบบการดำเนินธุรกิจขยายสาขาด้วยระบบแฟรนไชส์เรื่องราวของทั้งสองแบรนด์จะน่าสนใจอย่างไร เราจะไปติดตามกันค่ะ ร้านข้าวมันไก่บุญตงกี่ บุญตงกี่ ร้านอาหารจีนสไตล์สิงคโปร์ที่โดดเด่นในเรื่องของข้าวมันไก่รสชาติอร่อย ก่อตั้งโดยคุณเทียนบุญหัวเมื่อปี 2522 ย่านไชน่าทาวน์ประเทศสิงคโปร์ ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายทั่วประเทศ ก่อนจะขยายสาขาเข้ามาในประเทศไทย โดยบริษัทบุญตงกี่ประเทศไทยจำกัด ได้รับสิทธิเป็นมาสเตอร์แฟรนไชส์ร้านบุญตงกี่จากประเทศสิงคโปร์ เมื่อปี 2556 เปิดสาขาแรกที่เดอะอัพพระราม 3 เป็นร้านขนาดใหญ่ราวๆ 200 ที่นั่ง พื้นที่ราวๆ 200-300 ตารางเมตร โดยในปี 2564 เปิดร้านบุญตงกี่ทั้งหมด 15 สาขา แบ่งเป็นร้านแฟรนไชส์ 3 สาขา จนกระทั่งปัจจุบันมีทั้งหมด 27 สาขาตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำของประเทศ จุดเด่นของร้านข้าวมันไก่บุญตงกี่คือ เนื้อไก่ใช้วัตถุดิบจากบริษัทซันฟู้ดอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ผู้ผลิตไก่ที่ได้รับมาตรฐานใช้ไก่รุ่นขนาด 1.8 ถึง 2.4 กิโลกรัม มีกระบวนการเลี้ยงปลอดสารเคมี บุญตงกี่ไม่ใช่แค่ร้านข้าวมันไก่แต่ยังมีอาหารอื่นๆด้วยกว่า 50 เมนู เรียกได้ว่าเมนูอาหารเหมือนกันกับร้านอาหารจีน ความโดดเด่นของเมนูอาหารไก่ต้มเนื้อฉ่ำสีขาวสวย แน่นนุ่มราดน้ำมันงา หรือซีอิ๊วปรุงรส รับประทานร่วมกับข้าวมัน น้ำจิ้มพริกส้มและซีอิ๊วหวาน ปัจจุบันร้านข้าวมันไก่บุญตงกี่ได้เปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจเป็นเจ้าของร้านบุญตงกี่ด้วยระบบแฟรนไชส์โดยบริษัทช่วยดูแลและถ่ายทอดสูตรอาหาร จัดหาวัตถุดิบฝึกสอนอบรมบริการให้ได้มาตรฐานดูแลในเรื่องของการตกแต่งและออกแบบร้าน ช่วยเหลือและจัดทำกิจกรรมทางการตลาด ตลอดจนการบริหารจัดการร้านตั้งแต่เริ่มต้นไปตลอดอายุสัญญาสำหรับรายได้ของบริษัทบุญตงกี่ประเทศไทยจำกัด ปี 62 รายได้ 176 ล้านบาท ปี 63 รายได้ 193 ล้านบาท ปี 64 รายได้ 202 ล้านบาท สนใจแฟรนไชส์โทร 02-095-3002-4 ข้าวมันไก่ไห่หนาน ข้าวมันไก่ไห่หนานเป็นธุรกิจในเครือ 5 ดาวที่ได้พัฒนาต่อยอดจากข้าวมันไก่ 5 ดาว ด้วยความเชี่ยวชาญด้านธุรกิจแฟรนไชส์และการวิจัยและพัฒนาอาหารเพื่อสร้างความแตกต่างที่ลงตัว จึงเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจข้าวมันไก่ไห่หนาน เอกลักษณ์และความโดดเด่นของร้านข้าวมันไก่ไห่หนานคือข้าวมันไก่ที่ดีต่อสุขภาพ ใช้วัตถุดิบไก่ที่มีคุณภาพจาก CPF โดยเฉพาะไก่เบญจาที่ถูกเลี้ยงในฟาร์มระบบปิดปราศจากเชื้อโรคและสารเคมีอันตราย เมื่อรับประทานแล้วจะได้รสชาติที่สัมผัสของเนื้อไก่ที่นุ่ม ชุ่มฉ่ำและยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูง เพราะมีโอเมก้า 3 สูงกว่าปลาแซลมอนถึง 1.3 เท่า ผสมผสานกับนวัตกรรมการปรุงข้าวมันและน้ำซุปที่มีมาตรฐานทำให้ได้ข้าวมันที่นุ่มหอมมันและน้ำซุปที่อร่อย ร้านข้าวมันไก่ไห่หนานมีเมนูมากมาย เช่นข้าวมันไก่เบญจาต้ม ข้าวมันไก่ทอดคลาสสิก ข้าวมันไก่ย่างต้นตำรับ ข้าวมันไก่ยำแซ่บ และเมนูติ่มซำ ปัจจุบันได้เปิดโอกาสให้ผู้สนใจเป็นเจ้าของร้านข้าวมันไก่ไห่หนานด้วยระบบแฟรนไชส์ บริษัทมีทีมงานที่มีประสบการณ์ด้านแฟรนไชส์ร้านอาหารให้คำปรึกษา ตั้งแต่การคัดสรรวัตถุดิบอย่างใส่ใจและพิถีพิถัน การสรรหาทำเลที่เหมาะสมเพื่อขยายกลุ่มเป้าหมายและฐานลูกค้า และสร้างมาตรฐานความอร่อยให้ร้านแฟรนไชส์ทุกสาขา เป็นการส่งต่ออาหารคุณภาพพรีเมียมแก่ผู้บริโภคทุกวัย ควบคู่ไปกับการพัฒนาสินค้าและบริการอย่างไม่หยุดยั้ง นอกจากนี้ยังตกแต่งร้านให้เป็นเอกลักษณ์ด้วยสไตล์จีนโมเดิร์น ฉีกกรอบร้านข้าวมันไก่รูปแบบเดิมๆ ปัจจุบันร้านข้าวมันไก่ไห่หนาน ขยายสาขาไปแล้ว 2 สาขาคือ สาขา Fortune Tower และสาขาศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ชั้น LG รูปแบบการลงทุนแฟรนไชส์ข้าวมันไก่ไห่หนานกลาสเฮาส์ขนาด 18 ตารางเมตร ราคา 99,000 บาท ข้าวมันไก่ไห่หนานช็อปเอ็มขนาด 40 ตารางเมตร ราคา 400,000 บาท ข้าวมันไก่ไห่หนานช็อปแอลขนาด 50-70 ตารางเมตร ราคา 400,000 ถึง 1 ล้านบาท สนใจแฟรนไชส์โทร 02-800-8000 สำหรับผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์ร้านข้าวมันไก่บุญตงกี่และไห่หนาน จะต้องเป็นบุคคลหรือนิติบุคคลที่จดทะเบียนในประเทศไทย กรณีบุคคลต้องจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลเพื่อทำสัญญาเมื่อได้รับสิทธิ์แฟรนไชส์จากบริษัท
thaifranchise center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187